สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมเล็กโอเคนะทุกคนก็วันนี้นะผมเนี่ยได้เดินมากับเสือนะเดินทางมา
สวัสดีครับ
ในที่ไหนเพื่อน
ในป่านะพี่ๆนะ
ในป่า ใช่กลางป่าเลย
สวนทุเรียนของลุงท่านนี้นะครับพี่ๆนะ
ใช่ สวนทุเรียนกลางป่านะฮะคนลุงเขาอยู่ตรงนั้นนะทุกคน
วันนี้เขาก็อาศัยอยู่ที่นี่คนเดียวนะเราก็จึงมานอนเป็นเพื่อนเขานะ
ใช่ใช่ ใช่ ผมกับเสือเนี่ยก็ตัดสินใจจะมานอนกับลุงแกนะ
ใช่ครับผม
ดู
ก็เดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศในไร่กันดีกว่านะพี่ๆนะ
ใช่ใช่ใช่ นี่เราก็ จะพาทุกคนเนี่ย สำรวจนะทุกคนดู นู่นนะทุเรียนนะเต็มต้นเลยบอกเลย เจอไหม โห
ใช่เดี๋ยวคืนนี้เนี่ยเราจะรอลุ้นกันว่าจะมีดวงได้กินทุเรียนหรือเปล่านะพี่
ใช่ใช่ใช่ เสือลุงแกเนี่ยมาอยู่กี่ปีแล้ว
ๆโอ้โหตั้งแต่จำความได้นะไม่ต่ำกว่า20-30 ปี
ใช่
เพราะว่าตั้งแต่ผมเด็กเด็กๆเลยนะที่จำได้
ใช่ดูแล้วดูทุเรียนดิ เท่าไหร่ล่ะ
ทุเรียนต้องใช้เวลาหลายปีนะกว่าจะขึ้นขนาดเนี้ย
ทุเรียนแบบโอ้โห กว่าจะโตขนาดนี้นี่ น่าจะหลายปีอยู่อ่ะอันนี้ ไล่ลุงแกแล้วดูดิ
อันนั้นไล่ลุงเหมือนกันกำลังทำ
โล่งเลย ก็เราต้องรอทุเรียนตกด้วยนะเพราะว่าลุงแกเนี่ยไม่ให้ปีนนะทุกคนเพราะว่ามันอันตราย
อันตรายใช่อันตราย
มันสูงมันอันตราย ไปเดี๋ยวจะลองสำรวจไปเรื่อยๆดู นี่นะ ตรงนี้ก็จะเป็นลำธารนะทุกคน ที่ลุงแกเนี่ยคอย ใช้น้ำใช้กินตรงนี้แหละ
ใช้น้ำจากตรงนี้แหละ
แล้วก็อาบน้ำก็ตรงนี้นะ
ใช่ครับผม เมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีบ้านเป็นหลังแล้วเนี่ยคนจะอาศัยอยู่หลายคนเลยที่นี่เนี่ย
ใช่ไหม
แต่ทีนี้ก็คนที่อยู่เคยอยู่ที่นี่ก็เริ่มแบบมีอายุขึ้น
ใช่เขาก็ไม่อยู่นะ
เขาก็ย้ายลงมาอยู่ข้างล่างกัน เพราะมันขึ้นไปมาลำบากนะตอนนี้
ใช่ใช่ เร็วโหแบบ
ต้องมีลุ้นเลยคืนนี้ สักลูกแหละเพราะว่า
หน้าเป็น พันๆลูกเลยนะเนี่ย
เยอะ
ขนาดเนี่ยเยอะมากเพราะมันมีหลายต้นเลยนะดูต้นหนึ่งเนี่ย ประมาณ100ขึ้นนะทุกคน นับไม่ถูกเหมือนกันผมว่า
ใช่
แล้วก็มีตรงนั้นอีกต้นหนึ่งนะดูกิ่งเนี่ยหักลงมาเลยนะ นู่นนะต้นดู เต็มกิ่งเลย นะ
โอ้
มันกิ่งมันจะหักด้วย
อันนั้นมัน จริงๆนะกิ่งมันอาจจะยืดออกไงแต่ทีนี้เนี่ยมันรับน้ำหนักเยอะดูดิมันก็เลยโน้มตัวลงมา
หลายลูกเลยอะดูดิ หลายลูกอะ
เผื่อถ้าลมแรงมันอาจจะล้มทั้งต้นเลยนะพี่นะ
ลองนับดิกี่ลูก
นับไม่ได้หรอก เยอะ
เยอะจริง
ประมาณ20กว่าลูกอะ
แล้วดูดิ กิ่งข้างบนอีก เยอะมากทุกคน นู่นนะ ผมเนี่ยก็เพิ่งเคยเจอแบบสวนทุเรียนที่ใหญ่ขนาดนี้นะ
เราไม่เคยไปสวนจริงๆนะนี่
ใช่ใช่
ก็ ไม่เคยเจอแบบนี้เลย
ครั้งแรกด้วย
ส่วนมากเราขึ้นมาที่นี่หลายรอบพี่แต่ว่ามันไม่ใช่หน้าทุเรียนไง
ใช่ใช่ วันนี้เราก็จะมานอนกับลุงแกนะ
ใช่วันนี้เราจะมา
มาทำอาหาร
ทำอาหารกันแล้วก็มานอนเป็นเพื่อนลุงด้วยไง
ใช่ ใช่ใช่เพราะว่าแกเนี่ยนอนคนเดียว
นอนคนเดียว เดี๋ยวเรามาลุ้นกันคืนนี้ดีกว่าว่าเราจะได้
ไป นี่คืนนี้ดีกว่า
กินสักลูกไหม
เดี๋ยวไปทำพวกอาหารกินกันดีกว่าเสือไป
ไปทำกับข้าวกินกันดีกว่า
ลองหาผักในสวนเขานั่นแหละน่าจะมีนะ
มี
ผักในสวนเขาเนี่ยน่ามีเยอะแยะ
อยู่แล้ว
นี่นะลุงแกก็อยู่ตรงนี้ว่า
เนี่ย เรียกผักหวาน
ผักหวานเหรอ
แต่ว่ามันแก่ว่ะ มันเป็นผักหวานแก่
อืมไม่มียอดไง
โอ้โห
ผักหวานเนี่ยบ้านเรานิยมกินกันนะ
บอกเลย ดินแฉะมากเลยูนะหน้าฝนแบบนี้
ด ลุงแก ดูดิแล้วเปลือกทุเรียนเนี่ยเต็มเลย เพราะว่ามีคนเนี่ยขึ้นมาเยอะนะ
เฮ้ยมันผักอยู่เดี๋ยวคืนนี้ ทำมาม่ากินกับผักดีกว่า
เนี่ยพริกก็เยอะอยู่เหมือนกัน
เนี่ยส่วนย่อมๆของลุงแกนะ
ดูดิ ต้นขนุนอะยังแบบใหญ่เลยอะ เจอปะ ขนุนนะไม่ใช่ทุเรียนแน่นั่นอะ
เออเฮ้ยมันมีรอยกินด้วยนั่น
น่าเป็นกระรอกมั้ง
ต้องระวังทากด้วยนะ ดูมาดูวีรกรรมของใครไม่รู้นะมากินแล้วนะ
ช่วง หน้าฝนแบบนี้ด้วย
ดู
ไม่รู้นะผมก็ ขึ้นมาครั้งแรกเหมือนกันแบบคนขึ้นมาแบบกินกันหลายลูกอยู่นะ
ขึ้นมาเยอะดูดิ วีรกรรมของผู้คนที่มาที่นี่กันนะ นี่ลมเริ่มมาแล้วแต่เรามารอลุ้นดู
ไปเดี๋ยวเราเนี่ยลุ้นกันคืนนี้แล้วเดี๋ยวผมกับเสือเนี่ยก็จะทำพวก อะไรกินกันก่อนนะกินรองท้องกันไปทุกคน ก็ทุกคน อันนี้ก็เป็นช่วง เย็นนะ นี่นะเสือก็เมื่อกี้ก็ขึ้นไปดู ด้านบนมาก็ไม่เจออะไร บอกเลยว่าช่วงเย็นเนี่ย อากาศเนี่ยหนาวมากโห ไม่รู้ว่าคืนเนี่ยจะนอนกันยังไงนะเพราะว่าผมก็ไม่มี นี่นะครับ ลุงแกเนี่ยก็มาอยู่หลายปีนะผมก็ได้ถามไปเมื่อกี้ละ ประมาณ 40-50 ปีได้แล้วล่ะ เดี๋ยวเราเนี่ยยังไม่ได้ทำพวกอะไรกินกันเลยนะก็น่าจะต้องทำแล้วล่ะ ช่วงตอนนี้คือ เวลาคือนะทุกคน6 โมงนะ6 โมง ไป เสื้อเดี๋ยวเราทำอะไรกันต่อ
ต้มมาม่า
ก็ต้มมาม่ากินกันนะคืนนี้ ไม่มีอะไรมากทุกคน
ถูกเอาแบบ โอ้เดี๋ยวบ่ไม่ละไม่ละโอ้
ลุงเราอยู่ด้านใน
นี่จะซื้อมาแล้วลืม
อากาศแบบ อากาศเย็นนะเสือนะ
อากาศเริ่มเย็นแล้วเวลาเริ่มมืดแล้ว
โอ้โคตรเย็นอะ
เราไปล้างหม้อกันก่อนนะ รอฟังเสียงสวรรค์เอานะ
เสียงทุเรียนตกใช่ไหม
เออ ถ้าเสียงพกนี่คือรู้เลย
แต่ผุบนี่ไม่ใช่ผุบโดนหัวใช่ไหม
ไม่โดนแล้วเราอยู่ไกล แต่ต้องระวังทางนะ
ใช่ มีทากด้วยนะทุกคน ซึ่งช่วงที่ฝนตกไปเนี่ยทากเยอะมากบอกเลย
ใช่จริงๆนะ
เดี๋ยวก็ล้างหม้อใช่ไหม จะไปต้มน้ำกัน
เราจะซื้อของใช้มาให้ลุงด้วยมั้งว่าง
ใช่ใช่ เดี๋ยวซื้อของอะไรมาให้ลุงแกนะ เพราะว่าลุงแกก็อยู่คนเดียว
ๆเออ
เราไม่ได้ลงไปที่หมู่บ้านด้วยนะ นานทีจะลงไป
ใช่ใช่นานๆทีจะลงไปจริงๆนะ
จริง
ส่วนมากก็มีคนนะแวะเวียนขึ้นมาหาลุงก็มาซื้อทุเรียนนี่แหละ
ลุงแก ใช่ ขึ้นมาบ่อยเหมือนกันนะ
พอลุงได้เงินจากการที่คนซื้อทุเรียนก็
ใช่
เอาไปซื้อของใช้ที่ อยู่บนเขาเนี่ยนะ
มันจำเป็นนะ อืม
เมื่อกี้ยังมีข้าวเหลืออยู่
ใช่ไหม
ข้าว
มีอะไร
ข้าวลุงยังอยู่
ไม่รู้ว่าแกเนี่ยทำอะไรกินเหมือนกันนะ
แกก็ต้มมาม่ากินเหมือนกัน
ก็ ใช่เหรอ
เออ
แกเนี่ยไม่มีพวกปืนนะทุกคนไม่งั้นเนี่ยแกก็ออกจะไปล่าสัตว์ก็ได้แต่แกเนี่ยไม่มี
เขาไม่ทำแบบนั้นหรอก
ใช่เขาไม่กินด้วยนะ
เขาไม่กิน
เขาไม่เคยเลยนะ ไปเดี๋ยวเรา ไปต้มมาม่ากันเลยทุกคน ก็ นี่นะทุกคนฝนเนี่ย ก็ได้ตกแล้วนะ ตกตั้งแต่ช่วงเย็นเลยนะนี่ ก็จะ1 ทุ่มแล้วล่ะผมว่า แต่ยังสว่างอยู่เลยนะ
หาเราคืนนี้หนาวแน่นอน
หนาวแน่นอนนะนี่ครับ เสือเนี่ยก็กินข้าวอยู่เลยนะนี่
เราก็ไม่ได้เตรียมพร้อมนะ
ใช่ไม่ได้เตรียม
ไม่คิดว่าจะมานอน
เนี่ย ก็จะมีมาม่าแล้วก็เป็นน้ำพริกนะทุกคนของลุงเขานะ
น้ำพริกของลุงเขา
อร่อยมากเลยนะ น้ำพริกอร่อยมากเลยนะน้ำพริกกะเหรี่ยงนะทุกคน
ต้องได้มาสัมผัสเลยนะ
ใช่ ก็แบบมาอยู่แบบบรรยากาศแบบนี้ด้วยโอ้โหแบบ บรรยากาศดีมากเลยทุกคน ถ้าลมแรงเนี่ยทุเรียนนี่น่าจะตกเลยอะ แต่นี้ตอนเนี้ยคือว่า ฝนมันตกลงมาแล้วไง นี่ก็จะเป็นมาม่าเลยนะ ฝนตกไปเนี้ยก็ต้องอยู่แต่ในกระต๊อบนะ ออกไปไหนไม่ได้นะทุกคน โอเคทุกคนก็ตอนนี้คือตอนเช้าแล้วนะก็ เราเนี่ยได้ตื่นมาทุก ฝนเนี่ยได้ตกลงมาแต่เช้าเลยบอกเลยบรรยากาศเนี่ยดีมาก โอ้โหแล้วก็ลุงเขาเนี่ยไปเก็บทุเรียนมาได้ด้วยนะทุกคนนี่ ผมคิดว่าวันนี้จะไม่ได้กินแล้วด้วย เพราะว่าฝนเนี่ยตกทั้งวันเลยนะไม่รู้ว่าจะกลับบ้านได้หรือเปล่าผมกับเสือเนี่ย ฝนเนี่ยตกทั้งวันเลยนะ ก็ลุงแกก็อยู่ด้านในกับเสือนี่ โอเคเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะทำอะไรกินแล้วก็น่าจะเดินทางกลับเลยนะทุกคนก็จะซื้อทุเรียนลุงแกไปด้วย นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ ช่วงเช้าเลยนะ บอกเลยฝนเนี่ยตกทั้งวัน
我比较学来。
หนาวมากเลยนะเมื่อคืนเนี่ย แล้วก็เมื่อคืนเนี่ยฝนก็ตก บอกเลยยังไม่หยุดเลยตอนนี้ ลุงแกไปเก็บทุเรียนนะแบบตากฝนเลย ผมกับเสือก็นอนข้างในนี่นะ เป็นไงบ้างเสือ
เมื่อคืนนอนไม่ค่อยหลับเลยคัน
เสือก็แพ้นะเป็นโรคภูมิแพ้นะทุกคนคันทั้งคืนเลย
แล้วก็ดูไปข้างบนในน้ำหยดใส่เต็มเต็มตาเต็มเต็มหน้า
นี่นะก็มีทุเรียนตรงนั้นอีก ลุงแกก็ไปเก็บมาเมื่อเช้า
อืม
เดี๋ยวนี่ก็หลายลูกเหมือนกัน เดี๋ยวเราเนี่ยรอให้ฝนหยุดเนี่ยเราก็จะเดินทางกลับจะไม่เสีย
ใช่
บรรยากาศแบบนี้ถ้าอยากได้นี่ต้องมาสัมผัสเองใช่ไหม
ใช่ครับผม
บรรยากาศดีมากทุกคน
อันนี้ลุงให้เราปอกกินเนี่ย
ใช่ไหม
อืม
นี่นะก็มันจะมีรอยที่
รอยกระรอกเจาะ
กระรอกเจาะนะทุกคน เป็นกระรอกดงด้วยนะบางอันอะ ดูนะโอ้โหแบบอันนี้ลงไปถึงข้างในเลยแบบเสียดายมากทุกคนดูดิ ยังมีรอยฟันมันอยู่เลย ลุงแกให้เราเนี่ยปอกกินเลยนะ ลุงนี้ก็หมด โดนไปครึ่งหนึ่งเลย บรรยากาศ เสือก็ชั่งกิโลละ อันนี้กิโลเสือ
นะ
กิโล
อืมประมาณ4 โล
4 โลใช่ไหม
อืมใช่ อันเนี้ยตัวไม่สูง
เยอะเกีย มั่ง
มันตัวไม่สูงนะ มันนำนะ
ทำซะ อ๋อ อันนี้กิโลเสือ อันนี้ประมาณเกือบ4 โลได้นะ
อืม
ก็กะจะซื้อลุงแกไปเลยทุกคน
ว่า
มีหลายลูกเหมือนกันเนาะสวนทุเรียนเนี่ยสวนใหญ่มาก ไปเดี๋ยวเราผ่าทุเรียนกินกันเลย โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมกับเสือเนี่ยก็ได้เดินทางกลับมาถึงบ้านแล้วนะก็ตอนนี้ก็ได้อยู่บ้านแดงนะดูดิ ก็ ผมกับเสือเนี่ยคือกลับมาเนี่ยตากฝนกันเลยนะสองคน คือฝนเนี่ยตกทั้งวันเลยนะวันนี้
ลงรถแข่งก่อน
ตั้งแต่อยู่ด้านบนนู่นแล้วนะก็ตอนนี้คือยังตก
ไม่รถพักแข่งก่อน
อยู่เลยลงมาถึงนี้ก็ยังตกอยู่เลยนะ ดูโอ้โหบรรยากาศเนี่ยแบบ ออกไปไหนไม่ได้เลยนะ
บันทึกนะ
นี่เสือก็อยู่โน่นกับแดงเลย
แต่พี่ได้ปะ
สองคนโอเคทุกคนผมก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะเดี๋ยวรอเจอกันคลิปวิดีโอหน้าเลย